เลยแค่แอบรักเธอ กลัวเธอไม่สนใจ
จริงใจ จริงใจ อย่าเพิ่งไป
ปล่อยนะพี่ เดี๋ยวมีคนมาเห็น แล้วสิ่งที่พี่อุตส่าห์ทำมาทั้งหมดมันจะพัง
สรุปโกรธเรื่องคอมเมนต์เหรอ
ไม่ใช่พี่ จริงใจไม่ได้โกรธ จริงใจแค่รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ พี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าจริงใจไม่ชอบคนโกหก แต่ดันต้องมารักกับคนโกหก ต้องมาช่วยพี่หลอกลวงคนอื่นแบบเนี้ย มันไม่โอเคว่ะพี่
จริงใจ จริงใจ จริงใจ
เออพี่สัตยาจัดรายการเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
จ้า
ช่วยเซ็นรูปให้น้ำแดงหน่อยได้ไหมคะ น้ำแดงจะเอาไปให้แฟนคลับพี่ที่ต่างจังหวัดอะค่ะ
อ๋อได้จ้ะ
ค่ะ
ตามสบายนะคะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
มาเลย
อืม
เฮ้ยไอ้ไอ้ห่าปูกูปูกูไอ้เหี้ยนี่มึงเฮ้ย
ข่อยจอง ข่อยจองเนื้อปูนี่ ปูนี่ข่อยจองนี่
พักก่อนวะ
ปูข่อยได้นี่นี่
อุ้ย โอ้ยเฮ้ยคนโดนโอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมันหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดจริงใจ
อืม
ปูปลาร้าไหมร้านเจ๊ปามือหนักเจ้าเดิมมือหนักมาก
ก็ดีพี่กำลังเซ็งเลย
จัดไป
อืม อืม
เอ้า
เฮ็ดหยังคือคนแพ้ท้องเนี่ย
สงสัยแพ้ความหล่อกูไปแล้วแดกต่อเร็ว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 
โอ้ย
พี่เจฟฟี่ครับ
ครับ
จริงใจเขาไปไหนอะครับ
เห็นบอกไม่สบายกลับบ้านไปแล้วอะ
เมื่อกี้ยังเห็นดีๆอยู่เลยอะเขาเป็นอะไรมากไหมครับ
เห็นบอกว่าอ้วกนะ น่าจะดีขึ้นแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับผม
สัตว์ อุ้ยมึงก็ทำสะดุ้งกูมาดีค่ะพี่มาดีลูกเรียนเชิญด้านใน มึงมาเร็วๆหน้ามึงทำเป็นเตือนกูมาดีกูบอกกูมาดีมานี่เร็ว มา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 
อะไรนะพี่ ผมเนี่ยนะจะเป็น brand ambassador
ก็บอกแล้วไงฉันมาดีมะ คุณพรหมจิตเว้ยโทรมาเมื่อวันก่อนแล้วนางบอกว่าเนี่ยพี่มายาคะคือผู้บริหารหนูเนี่ยนะคะเจาะจงเลยค่ะว่าจะต้องเป็นคุณสัตยาเท่านั้นมึง อันนี้อันนี้นี่ รู้จักปะรู้จักปะเนี่ยแบรนด์เนี้ยรู้จักปะ
รู้จักดิพี่
อืม
แบรนด์นี้ดังจะตาย
อืม
แต่ เขาทำแต่ของผู้หญิงไม่ใช่เหรอครับ
ไม่คือเขาจะ launch product ใหม่ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันเนี่ยจะมีกลุ่มลูกค้าเป็นในสไตล์ของแบบผู้ชายที่เป็นเก๋ๆนิดนึง แก ถ้าได้นะเจ็ดหลักนะคะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำทำอะไรยังไงบ้างครับ
คุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณสัตยาปล่อยให้ดิฉันทำเองขออย่างเดียวมึงอย่าได้มีข่าวเสื่อมเสียอะไรอยู่เฉยๆนิ่งๆสวดมนต์ทำบุญไหว้พระอย่าผิดศีลเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออไปทำบุญเยอะๆทำทานรักษาศีล
ฮัลโหล
ฮัลโหลจริงใจ จริงใจอย่าเพิ่งว่างนะ พี่มีข่าวดีจะบอก
ฮะ
เอางี้เดี๋ยวพี่ไปหาดีกว่า
เดี๋ยวพี่ศาสตร์ฮัลโหล
พี่สัตยา
จริงใจ ทำไมพูดเบาขนาดนั้นน่ะ
มีอะไรก็รีบๆพูดเถอะพี่ เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า
คือ พี่กำลังจะได้เซ็นสัญญาเป็น brand ambassador เครื่องสำอาง ค่าจ้างเป็นล้านเลยนะ ใช้หนี้ไถ่บ้าน แล้วยังมีเงินเหลือไปลงทุนอะไรอื่นอีกอะ
นี่คือ ได้เซ็นแล้วเหรอ
กำลังจะเซ็นแล้วพี่มายาวีบอก
งั้นพี่ก็ไม่ต้องแอ๊บเป็นเกย์แล้วอะดิ
ไม่ต้องแอ๊บแล้วอะ
ดีใจดีใจที่สุดเลย
สัตยา
มีอะไรเมจิก
มีแน่ๆมึงรีบไปกับกูแล้ว
มีอะไรก็พูดตรงนี้มันก็ไม่ต้องพูด
งั้นมึงจะรอตอบคำถามนักข่าวปะล่ะ
ข่าว
ดู เฮ้ยไปไปไป
เฮ้ย
ไปไป
นายช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยดิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นาย เรา นี่มึงจะเลิกแอ๊บกับกูได้อย่างไอ้สัตว์
นายพูดอะไรอ่ะ เราไม่รู้เรื่อง
ได้ งั้นเดี๋ยวมึงแหกตาดูคลิปนี้นะ อืม
ฮะ อิสัตยา นี่มึงแกล้งแอ๊บเป็นเกย์เพื่อหลอกกูเลยหรือไงฮะ
แต่ตอนนั้นผมก็บอกนะครับว่าผมไม่ได้เป็น
อ๋อเหรอเหรอบอกแล้วอ๋อสรุปว่าคือความผิดกูไปอีกใช่ไหม
พี่มายาวีครับจริงๆผมเองก็มีส่วนนะครับที่พยายามกดดันให้สัตยาเขายอมรับว่าเป็นเกย์
เกม อยู่เฉยๆ ถ้าแกไม่ได้เป็นเกย์แกก็ต้องยืนยันสิวะ ว่าผมไม่ได้เป็นครับพี่ผมไม่ได้เป็น ไม่ใช่มาฉวยโอกาสบนความเข้าใจผิดของฉัน แล้วก็หาผลประโยชน์เข้าตัวเองแบบนี้ ฮะ
ผมขอโทษครับ
มึงไม่ต้องมาขอโทษกู รู้ไหมอะ ลูกค้าโทรมาขอถอนสปอนเซอร์เนี่ยกี่รายต่อกี่รายแล้วฮะ บริษัทต้องเสียทั้งชื่อเสียง เสียเครดิต เสียผลประโยชน์ เพราะเรื่องโกหกของแกไง นี่มึงหน้าสลอนกันอยู่เนี่ยมึงรู้กันบ้างไหม ฉันใช้เวลากี่ปีในการสร้างแฟกเรดิโอ มีคนกี่คนปากปากท้องเอาไว้ที่นี่ฮะ แล้วทุกอย่างมันกำลังจะพังไงเพราะแกคนเดียวไงสัตยา ไอ้นี่ก็อีกคน จริงใจ พี่ไม่เคยบอกเหรอ ว่าพี่ห้ามเด็ดขาดไม่ให้ เอ อาร์ คบกับศิลปิน โอ้แล้วกูขอบคุณพวกมึงมากพวกมึงมีรูปหลุดออกมาเลยวะ ไอ้สองตัวนั้นไม่ต้องสบตากันกูเห็น เรื่องพวกมึงอะกูรู้นะ โอ้ย จริงใจ อย่าหาว่าพี่เผือกนะ แต่พี่ต้องรู้ความจริงทุกอย่าง เพราะพี่ต้องรับมือกับนักข่าว มึงสองคนนี่กินกันไปยัง
พี่มายาวีครับ
ไอ้เกม ชื่อชื่อจริงใจเหรอมึงอะ ว่าไงจริงใจ ตอบสิ มึงทำไปแล้วมึงไม่ได้ทำมึงบอกกูมาสิฮะ บอกมาจริงใจ จริงใจ ฮะ
จริงใจ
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 ไม่ จริงใจ
จริงใจ
ฮะ นี่เรากำลังจะมีหลานเหรอไอ้เกม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจริงใจใช่คนในที่ก่อนสัตยาหรือเปล่าคะใช่หรือเปล่าคะใช่ไหมคะ
จริงใจคบกับสัตยาก่อนเข้าวงการสัตยานี่เป็นเกย์หรือเปล่าครับ
เราก็ต้องรีบแถลงข่าวใช่ไหมแล้วให้สัตยามันปฏิเสธทุกข่าวไปเลย
มันจะเท่ากับว่าเราร่วมมือกับเด็กโกหกคนดูนะครับ
จริงใจพยายามเต็มที่แล้วนะคะ ไม่รู้พี่สัตยาเขาจะเชื่อหรือเปล่า
ต่อไปอ่ะ พี่จะไม่โกหกอีกแล้ว พี่จะยอมออกจากวงการ ยอมทิ้งทุกอย่าง เพื่อจะได้มาคบกับจริงใจเป็นคนปกติอ่ะ
ทำได้จริงเหรอ
ทำได้ดิ
จะให้ฉันให้ฉันทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อยหากว่าเธอรักใครสักคนจะฝืนใจได้หรือเปล่า โอ้ ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อยได้ไหม เวลาเธอรักใครเธอห้ามใจ ได้ไหมเธอ